รีวิวบาร์ลับที่ได้take view เมืองสวยๆ บนชั้นดาดฟ้า ใครกำลังหาร้านที่มี vibe ดีๆ นั่งได้ยาวๆเนี่ย ผมว่าร้านนี้เลยชื่อว่าดัมโบนะครับ
ร้าน
ย่านสะพานควายที่เนี่ยเขาจะตกแต่ง feel local local สไตล์เมกัน วันที่ผมไปในบรรยากาศคือสุดจะชิลเลยนะ
วัน
ร้านมีทั้งโซนนั่งแบบ indoor แล้วก็ outdoor ครับ ผมชอบที่เขาตกแต่งร้านผสมผสานศิลปะกราฟฟิตี้เข้าไปด้วย หรือจะเดินขึ้นชั้นลอย rooftop ดาดฟ้าไปนั่งจิบค็อกเทลมองวิวกรุงเทพตอนกลางคืนคือปล่อยใจได้สุดๆเลยเครื่องดื่มก็
เครื่อง
create มากๆ ตั้งชื่อเมนูจากแผ่นเสียงเพลงแจ๊สเลยนะครับ แล้วคือเมนูที่ผมชอบมากคือดื่มง่ายอ่ะรสชาติออกลิ้นจี่ดื่มแล้วสดชื่นดีนะ ใครชอบค็อกเทลแบบทำถึงถึงโดนโดเนี่ยต้องเมนูนี้เลยครับ สายดื่มง่ายๆผมว่าดีแจงโก้เป็นค็อกเทลข้าวเหนียวมะม่วงแบบมันลงตัวทุกคน อาหารที่เนี่ยคือจะเป็นสไตล์เมกันนะครับผมสั่งเบอร์เกอร์มาคือนอกจากถ่ายรูปสวยแล้วเนี่ยรสชาติคืออร่อยด้วยนะสปาเกตตี้คือให้ portion แบบกินอิ่มได้เลย เป็นอีกบาร์ที่ส่วนตัวผมว่าถึงแม้จะเดินขึ้นมาถึงชั้น หก นะ แต่ก็คุ้มค่ากับการเดินมากๆ บรรยากาศคือสุดจะชิลจริงๆ เป็นอีกร้านที่ผมประทับใจจนต้องวาดรูปบันทึกความสุขใน Scrapbook กัดไม่ไกลจาก BTS สะพานควาย จุดสังเกตทางเข้าร้านจะอยู่ข้างๆโรงพยาบาลวิมุต